สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จารย์ปรัชญ์โต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้อยู่กับวันลุมพินี 134 อีกเหมือนเดิมนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2568 นะ คู่เอกนำรายการก็มวยไทยรุ่นฟลายเวทนะยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ กับอาน่ามัมบาดอฟนะครับ อ่านจนชินแล้วอะนะ ชาวอาเซอร์ไบจันนะครับ คู่รองก็เด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 กับวุฒิไกร ว.จักรวุฒินะครับ เป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับ ใช่ไหมแบนตัมเวทนะ แล้วก็คู่เอกภาคอินเตอร์นะครับ เป็นมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะอิเลียสอับเดลลาลี กับทางด้านอาลาวดีลามาซานอฟนะครับ รายการนี้เนี่ยเราวิเคราะห์วิจารณ์กันไป 2 คู่แล้วนะครับ ก็เป็นคู่ที่ 4 นะทาเกียคาริลอฟกับชิมอนนะครับ กับคู่ที่ 6 นะอิเลียสอับเดลาลีกับอาลาวดีลามาซานอฟนะครับ ก็ไปติดตามย้อนดูย้อนชมกันได้นะ วันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์กันอีกสักคู่หนึ่งนะครับ ก็คือคู่ที่ 11 นะครับ คู่รองนะ เด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 กับวุฒิไกร ว.จักรวุฒินะครับ คู่นี้นะเป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะ คือเดิมๆเนี่ยทั้งคู่น่าจะชกฟลายเวทมาทั้งคู่เลย วันนี้โดดขึ้นมาแบนตัมเวททั้งคู่นะครับ ก็เป็นเวทที่รู้สึกว่าจะปีนขึ้นมานะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลนักมวยกันนะ แต่ก่อนอื่นก่อนเข้ารายการ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel โต๊ะพังให้ผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับกลุ่มนะกลุ่มเนี่ยอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปด้านล่างนะครับ เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับ แอดกันเข้ามาเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ก็ไปพูดคุยสอบถามข้อมูลกันได้คนในกลุ่มเนี่ยข้อมูลเขาค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะกว่าผมซะด้วยซ้ำนะทีดงทีเด็ดอะไร เขาแจกกันเรียบร้อยนะ มีอยู่แล้วนะครับ ก็เอาข้อมูลของผมไปผสมผสานเอานะครับ ผมเชื่อว่าบวกแน่นอนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลนักมวยกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เรามาดูกันที่เด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 กันก่อนนะ เด็ดดวงเล็กเนี่ยส่วนสูง5ฟุต8นิ้ว 175 เซนนะครับ อายุ 22 ปี ซ้อมอยู่ทีเด็ด 99 นะครับ มีโฆษณาอะไรขึ้นมาเฉย มาชกในรายการวันเนี่ย กี่ไฟต์ละ10 ไฟต์นะถือว่ามากแล้วนะครับ คือเด็ดดวงเล็กเนี่ยเขามีสัญญาวันใหญ่แล้วนะ เขาเป็นแชมป์ Road to ONE ขึ้นมานะครับ ก็เลยมีสัญญาวันใหญ่นะ ส่วนช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ ถึงจะมีสัญญาวันนะแต่ก็ต้องมาทำฟอร์ม ในวันลุมพินีบ้างเพราะว่าเนื่องด้วยฟอร์มการชกของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีมากนะ สถิติของเขาเนี่ยชนะ 6 แพ้ 4 นะครับจาก 10 ไฟต์นะ ชนะเนี่ยเป็นการ ชนะคะแนนทั้งหมดเลย นะครับ6ครั้งนะส่วนการแพ้เนี่ยเป็นการแพ้น็อกกับแพ้ TKO รวมกัน2ครั้งแพ้คะแนน2ครั้งนะครับอัตราการปิดเกมเนี่ย 0% นะไม่เคยชนะน็อกใครเลยนะครับมาไฟต์แรกเนี่ยวันลุมพินี5เจอเทเมรันเบกมูซาเอฟนะครับชนะคะแนนในวันลุมพินี5นะแล้วก็ยังมาชนะต่อเนื่องนะครับชนะชาคียอ ยูลาเอฟนะครับวันลุมพินี13จริงๆชาคียอเนี่ยเก่งอยู่นะตอนชก RWS เนี่ยเก่งเลยแต่ว่าพอมาอยู่ในรายการวันผลงานไม่ค่อยดีแล้วก็หายไปละ นะครับ ไฟที่3ยังชนะต่อเนื่องนะชนะคะแนนทาอิกินาอิโตะนะครับแล้วก็มาชนะก้องศึกแฟร์เทควันลุมพินี35ก่อนจะมาแพ้นักรบนะครับแฟร์เทควันลุมพินี41นะหลังจากนั้นก็มาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งชนะไทกิ ไนโตะนะครับไทกิไนโตะนี่โดนทั้งมวยไทยทั้งคิกบ็อกซิ่งเลยนะใน ONE Fight Night 21หลังจากนั้นก็มาชกใน ONE Fight Night 24นะครับแพ้คะแนนให้กับนักรบแฟร์เทคนะคือ ผมมองว่าเขาได้สัญญา ONE ใหญ่มาแล้วนะครับแล้วก็ต้องมาปรับตัวในวันลุมพินีสักหน่อยนะก่อนจะมาขึ้นในรายการ ONE ใหญ่ก็คือ ONE Fight Night เป็น ONE ใหญ่แล้วนะครับแล้วก็มาสะดุดแพ้นักรบไง ก็เลยต้องมาทำฟอร์มใหม่ในวันลุมพินีนะครับก็ยังแพ้อัสซาดูล่าอิมานกาซาดิเยฟนะครับวันลุมพินี90ไฟต์ต่อมาก็ยังแพ้อยู่นะครับแต่ว่า2ไฟต์เนี้ยนะที่3ไฟต์เลยก็ได้นักรบอัสซาดูล่าอัสซัมจอนเนี่ย3คนเนี้ยคือมวยเกรดต้นๆหมดเลยนะคือแพ้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าไม่เสียหรอกนะครับแต่ว่ามันแค่เหมือนจะขยับขึ้นไม่ได้นะเหมือนจะขยับขึ้นชั้นไม่ได้นะครับไฟต์ล่าสุดเนี่ย ชนะคะแนนไม่เอกฉันท์บัวเขียวปอเปาอินนะครับก็ถือว่าเรียกความมั่นใจได้กลับมาหน่อยวันลุมพินี123นะครับหลังจากแพ้มา3ไฟต์รวดเลยนะสำหรับทางด้านเด็ดดวงเล็ก เด็ดดวงเล็กเนี่ยเขาก็ชกอยู่ในเวทพิกัดน้ำหนัก ฟลายเวทมาโดยตลอดนะเท่าที่ผมดูนะครับมาวันนี้ชกแบนตัมเวทนะ มาดูคู่ชกของเขากันมั่งนะวุฒิไกร ว.จักรวุฒินะครับส่วนสูง5ฟุต8นิ้ว174เซนอายุ24ปีซ้อมอยู่ว.จักรวุฒิ มาชกในรายการวันเนี่ย3ไฟต์ชนะรวดนะและเป็นการชนะน็อกกับชนะ TKO ทั้งหมดเลยนะครับชนะน็อก1ชนะ TKO 2นะครับอัตราการปิดเกม 100% ไม่แพ้ใครนะ ไฟต์แรกที่เข้ามานะวันลุมพินี99นะครับชนะน็อกยกที่3ช่างทอง MU เดนนะเป็นไฟต์แรกที่เข้ามาช่วงท้ายๆแล้ว นะครับ ไฟต์ต่อมานะวันลุมพินี109ชนะ TKO ยกแรกเลยเอมุยนะครับเป็นมวยอึดถึกทนแต่ก็โดนนะไฟต์ล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยงามชนะ TKO ยกแรกอีกเช่นเดียวกันนะครับโมฮัมเหม็ดตาวฟิกวันนั้นเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าตาวฟิกดูดีกว่าเลยแหละคือความแข็งแกร่งแข็งแรงมวยฝีมืออย่างที่ผมบอกนะครับก็อาจจะท้องบางคางเปราะแต่มันไม่ใช่สำหรับวุฒิไกรคือวุฒิไกรเนี่ยมาไฟต์แรกเนี่ยเจอกับช่างทองเนี่ยผมมองว่า มันโดนช่างทองแล้วมีอาการน่ะเราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแนวอย่างนั้นน่ะท้องบางคางเปาะไฟที่2เนี่ยมาเจอกับเอมุยผมก็ใส่เอมุยไปเต็มเหนียวเลยนะครับโดน นะ คือสู้ไม่ได้อะฝีมือมวยมันดีจริงๆนะวุฒิไกรเนี่ยไฟล่าสุดก็โดนอีกเหมือนกันนะผมมองว่า ตาวฟิกมันดีกว่าเอมุยไงรูปร่างช่วงชกดีกว่าด้วยความแข็งแกร่งแข็งแรงมีนะครับแล้วเป็นต่างชาติเขาออกหมัดได้ดีแต่โหกลับกันเลย นะไปโดนอาวุธมวยไทยของทางด้านวุฒิไกรยับ นะครับวุฒิไกรเนี่ยเขาก็ชกอยู่ในฟลายเวททั้ง3ไฟต์อ่ะ3ไฟต์มาเนี่ยชกฟลายเวทหมดเลยนะครับวันนี้มาแบนตัมเวทนะก็เป็นไฟต์แรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกหน่อยนะครับข้อมูลเชิงลึกก็อยู่ทางหน้าวุฒิไกร ว.จักรวุฒิพอดีนะครับมาชกในรายการวันเนี่ย3ไฟต์ชนะรวดนะชนะน็อกทั้งหมด สถิติรวมชนะ47แพ้17เสมอ3โดยรวมก็ประมาณสัก 6-70 ครั้งนะถ้ารวมรอบนอกผมว่าก็เกือบเกือบ100หรือไม่ก็อาจจะถึง100ครั้งนะครับสำหรับวุฒิไกรอายุ24ปีสูง175เวทพิกัดน้ำหนักฟลายเวทนะ ซ้อมอยู่ว.จักรวุฒินะครับการออกอาวุธเนี่ย 49% นะจาก3ไฟต์ 49% ผมก็มองว่าเยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะนะครับเพราะ3ไฟต์แล้วนะครับ 49% เป้าบนกับลำตัวเนี่ยสลับกันก็ค่อนข้างดีนะ53กับ40ผมติงเรื่องขานิดนึงมันน้อยไปหน่อยนะครับถ้ามีขยับขึ้นมาให้ได้เปอร์เซ็นต์สัก10กว่า20กว่าเนี่ยผมว่ากราฟจะสวยเลยนะครับแต่โดยรวมเนี่ยถ้าดูรูปมวยเนี่ยวุฒิไกรออกอาวุธสวยนะสไตล์การชกดีเลยแหละนะครับการตั้งรับจับทาง 42% โดนอาวุธเยอะนะ ยังโดนอาวุธเยอะอยู่ นะครับก็เป้าบนโดนเยอะแล้วก็ขานะลำตัวก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ สายตาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าล็อกสักเท่าไหร่นะครับคือโดยรวมเขาเป็นมวยสายตาดีพอสมควรนะแต่ใช้คำว่าพอสมควรนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ในรายการวันมันอาจจะ เก็บกันยากนะแต่ก็ มันก็ยังทำให้เห็นว่าท่าทรหดเขาดีนะเขาโดนอาวุธค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย 42% เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ชกของเขากันบ้างนะ คู่ชกของเขาเด็ดดวงเล็ก นะครับ เด็ดดวงเล็ก กระดกลิ้นซะแล้วเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99นะครับเป็นแชมป์โรดทูวันขึ้นมานะมาชกในรายการวันเนี่ย10ไฟต์ ในมวยไทยเนี่ยชนะ5แพ้4ในคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมาครั้งเดียวชนะนะครับ สถิติรวมชนะ56แพ้15เสมอ0ก็โดยรวมก็ประมาณ 6-70 ครั้งเหมือนกันน่ะใกล้เคียงกันนะครับแต่ผมว่ารอบนงรอบนอกก็ใกล้เคียงกับวุฒิไกรอ่ะเกือบเกือบ100หรืออาจจะมีแตะ100นะครับอายุ22สูง175นะเวทพิกัดน้ำหนักฟลายเวทนะครับ ซ้อมอยู่ทีเด็ด99นะอัตราการออกอาวุธ 42% ถือว่าแม่นนะก็10 ไฟต์ 42% เนี่ยผมว่านิ่งและเสถียรกว่าวุฒิไกรอีก นะครับแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยก็ไม่แพ้กันนะถ้าจะคิดตามเปอร์เซ็นต์ตามตัวเลขที่ออกมานะครับ เน้นลำตัวเนี่ยเขาเป็น น่าจะเป็นการออกแข้งนะคือเขามวยขวา 5G อ่ะ นะครับ เน้นที่แข้งนะ เป้าบนก็จะ ลองลงมาแต่มันน้อยอ่ะ 29% นะ ลำตัวเนี่ย60มีขาด้วยกราฟเนี่ยค่อนข้างสวยแต่เน้นลำตัว เยอะไปหน่อยนะครับ คือออกแข้งคือแข้งเนี่ยมันเป็นการสะสมไง มันเป็นการออกสะสมอะนะมันก็เลย ไม่ใช่ลูกทีเด็ดทีขาดเอางี้ดีกว่านะครับการตั้งรับจากทาง 42% โดนอาวุธเยอะเอ้ยทรงเดียวกันเลยกราฟแม่งเหมือนกันเลยนะเนี่ยวุฒิไกรกับทีเด็ด ขออภัยวุฒิไกรกับเด็ดดวงเล็กเนี่ยกราฟเหมือนกันเลยแต่เด็ดดวงเล็กเนี่ยจะโดนเฉลี่ย ทั้งหมด นะครับทั้งขาทั้งลำตัวทั้งเป้าบนเนี่ยเป้าบนเยอะสุดแล้วก็ไล่ลงมานะ42 31 26นะครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลเปรียบเทียบสักหน่อยนะ คู่นี้เนี่ยเป็นมวยฝีมือทั้งคู่เลยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะน่าจะเป็นการชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันนะส่วนสูงเนี่ย175เท่ากันเลย นะครับเวทพิกัดน้ำหนักก็อยู่ในรุ่นฟลายเวทเหมือนกันนะคือส่วนสูงเนี่ยปาดหัวตัวเท่าเวทพิกัดน้ำหนักก็อยู่ในรุ่นเดียวกันคือ135ไม่เกินนะครับ125ถึง135นะวันนี้แต่วันนี้มาชกแบนตัมเวทนะ135ถึง140คือปล่อยน้ำหนักขึ้นมาทั้งคู่เลย นะความคุ้นชินในรายการเนี่ยต้องบอกเด็ดดวงเล็กดีกว่านะ10ไฟต์ ส่วน วุฒิไกรเนี่ย3ไฟต์อาจจะมองว่าความคุ้นชินเป็นรองแต่ว่าเขามีรายการขึ้นต่อเนื่องนะ3ไฟต์มาเนี้ยนะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้ามาหักล้างกับฟอร์มการชกความมั่นใจอะไรก็แล้วแต่สภาพจิตใจเนี่ยผมมองว่าใกล้เคียงกันนะ3ไฟต์เขาขึ้นต่อเนื่องนะครับ สำหรับทางด้าน วุฒิไกรเนี่ย อายุ22กับ24นะไล่เลี่ยกันแต่ส่วนตัวผมก็ต้องมอง24เนี่ยความเป็นผู้ใหญ่มีมากกว่าไงนะแล้วก็ยังสดอยู่ด้วยนะครับ24ก็ต้องดูดีกว่าหน่อยนะ ข้อค่ายการฟิตซ้อมว.จักรวุฒิกับทีเด็ด99ถ้าเอาตามเทคนิคก็พอๆกันแหละนะครับเพราะว่าทั้งสองค่ายเนี่ยเขาเน้นที่มวย5ยกนะมวย วันเนี่ยก็ทางทีเด็ด99เนี่ยอาจจะมีนักมวยเข้ามาชกบ่อยกว่านะครับแต่ว่าถ้าโดยรวมอ่ะดูโดยรวมทั้งหมดเลยนะ ทางทีเด็ด99เนี่ยภาพลบเขาจะเยอะกว่า ทั้งเรื่องการ อะไรก็แล้วแต่ของเจ้าของค่าย นะครับ ชื่อเสียงของค่ายบารมีของค่ายเนี่ยมันก็เลยถดถอยลงมาหน่อย นะครับแต่ว่า เรื่องการฟิตซ้อมอะไรผมว่าไม่หนีกันหรอกนะครับทางทีเด็ด99เนี่ยเขาทำมวยมานานนะ แล้วก็ส่งรายการใหญ่ๆคือเขาไปหลายรายการแล้วทางวันเนี่ยเขาก็มีมากกว่าทางด้านว.จักรวุฒิด้วย นะครับแต่ว่าถ้ามองจาก ชื่อเสียงโดยรวมอะว.จักรวุฒิดีกว่าไงแต่วันนี้ผมเอาพอๆกันแล้วกัน นะไม่มีใครดีกว่าใครหรอกถ้ามองเรื่องข้อค่ายการฟิตซ้อมนะครับ การออกอาวุธเปรียบเทียบก็ใกล้เคียงกันนะ49กับ42นะครับทางวุฒิไกรเน้นเป้าบนสลับลำตัวส่วนทางด้าน เด็ดดวงเล็กเน้นลำตัวมีเป้าบนกับขาสลับบ้างนะครับการตั้งรับจับทาง 42% โดนอาวุธเยอะเหมือนกันนะแต่ทางด้าน เจ้าเด็ดดวงเล็กเนี่ย จะโดนเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเป้าบนโดนเยอะก็จริงแต่เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปส่วนทางด้านวุฒิไกรเนี่ยเป้าบนจะโดนเยอะกว่านะกว่าจุดอื่นๆนะครับ มาดูรูปมวยเลยนะครับ คู่นี้ เลทยังไม่เปิดนะณเวลานี้นะแต่ว่าวันนี้ช่วงผมว่าช่วงเย็นๆเนี่ยเลทน่าจะเปิดแล้ว นะครับเลทยังไม่ออกมานะ คู่นี้ถ้าให้เดาเลทเล่นๆนะครับเดาเลทเล่นๆนะส่วนตัวผมยังมองไปทางวุฒิไกรนะครับน่าจะมาเป็นต่ออยู่สักเล็กน้อยอ่ะผมว่าสัก 0.7 0.8 น่าจะมีนะครับแต่ถ้าลึกกว่านี้สัก 0.6 ก็ยังเป็นไปได้ นะครับแต่ถ้าลึกลงไปกว่านั้น 0.5 0.4 0.3 ดูเยอะไปแล้ว นะเพราะทั้งคู่เขาเป็นมวยทรงเดียวกันนะครับเด็ดดวงเล็กเนี่ยเป็นมวยฝีมือ ทรงถอยนะคือมวยแบบเนี้ยเขาจะขึ้นวันใหญ่ค่อนข้างยากนะครับต้องโชว์แบบนาดากะ คือ ถ้าเป็นทรงฝีมือทรงถอยนะมันต้องชนะให้ขาดไปเลยให้ดูแบบคู่ต่อสู้มันชกไม่ได้หรือถ้าเป็นใน5ยกเรียกออกทะเล อย่างนั้นนะมันถึงจะได้แต่ถ้าเบียดเบียดเสียดสีเนี่ย จะโดนแฟนมวยติงตลอดว่าเป็นมวยหนีเยอะบ้างถอยเยอะบ้างมวยทรงนี้จะขึ้นวันลำบากทรงเดียวกับยอด IQ นะครับมีแข้งจัดนะกับแข้งขวา 5G อ่ะนะฉายาของเขาสำหรับทางด้านเด็ดดวงเล็กนะครับส่วนอาวุธอย่างอื่น หมัดเนี่ยหมัดก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะครับหมัดต่อยน้อยนะศอกก็มีให้เห็นบ้างแต่ก็ไม่ถึงก็เยอะแยะอะไรนะครับ10ไฟต์เนี่ยผมก็เห็นไม่กี่ครั้งเองนะครับเข่าก็เข่าได้นะตามสเต็ปมวยไทยเลยนะแต่เน้นที่แข้ง นะครับหลักๆเลยคือเน้นที่แข้งนะส่วนทางด้านวุฒิไกรมวยฝีมือเหมือนกันนะครับฝีมือเนี่ยส่วนตัวผมมองว่า ถ้าหลักเหลี่ยมเนี่ยถือว่าดีเลยนะความจัดจ้านของฝีมือเนี่ยถือว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับไม่ได้ถึงกับจัดจ้านแบบว่า โอ้โหเห็นแล้วว้าวอ่ะแต่ว่าถ้าอยู่ในรูปทรงของมวยไทยนะถือว่าจัดจ้านเลยนะครับอาวุธครบเครื่องออกสวยงามทุกอย่างนะเดินได้ถอยเป็นนะครับเดินก็ดุดันอาวุธเนี่ยค่อนข้างคมและหนักแรงนะมีทุกอย่างอ่ะแข้งก็มีศอกก็ได้หมัดเนี่ยต่อยก็คมนะครับ วงในไล่แขนตีเข่าเนี่ยก็ถือว่าพอได้ตามสเต็ปมวยไทยนะโดยรวมสรุปแล้วเนี่ยฝีมือครบเครื่องอาวุธครบเครื่องเลยสำหรับวุฒิไกร ว.จักรวุฒินะครับวันนี้รูปมวยเนี่ยผมมองว่าออกมาเนี่ยชิงจังหวะ เป็นการชิงจังหวะทั้งเด็ดดวงเล็กเนี่ยก็มีแข้งนะครับมีแข้งขวาออกได้รวดเร็วส่วนถามว่าวุฒิไกรเนี่ยมีแข้งไหมวุฒิไกรก็มีแต่ถ้าถามว่าความโดดเด่นเนี่ย มันก็ต้องเหลื่อมๆไปทางเด็ดดวงเล็กแต่ผมไม่ได้มองว่าเด็ดดวงเล็กจะจัดจ้านกว่าขนาดนั้นนะเอาพูดถึงเบอร์แข้งอย่างเดียวนะ คือเด็ดดวงเล็กเนี่ยเขาเด่นที่แข้งเพราะอะไรเพราะอาวุธอย่างอื่นเขาไม่มีอะไรเลย นะเขามีแข้งอย่างเดียวที่ออกได้ดีที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยส่งไปทางแข้งเราเลยมองว่าแข้งเขาจัด เป็นแข้งขวา 5G นะครับแต่ว่าดูเราลองมองดูภาพรวมสินะ เด็ดดวงเล็กไม่เคยชนะน็อกใครเลย นะฟอร์มการชกก็ไม่ได้ถึงกับว่าดีแรกๆเนี่ยอาจจะดีแต่พอมาเจอกระดูกก็เคี้ยวยากเลยเพราะมีแข้งอย่างเดียวส่วนวุฒิไกรเนี่ยถามว่าเบอร์แข้งสู้ทางด้านเด็ดดวงเล็กได้ไหม มันก็ไม่ได้ถึงกับว่าแพ้ขาดนะครับเอาพูดกันแค่แข้งนะมันก็พอสู้กันได้แต่ว่าเหลื่อมๆไปทางเด็ดดวงเล็กแต่วุฒิไกรเขามีทุกอย่าง นะครับมีหมัดมีเข่ามีศอกนะซึ่งดีกว่าเด็ดดวงเล็กทั้งหมดโดยเฉพาะหมัดดีกว่ากันเยอะศอกดีกว่ากันเห็นนะครับเข่าเนี่ยอาจจะใกล้ๆกันนะฉะนั้นวันนี้รูปมวยผมมองว่า เป็นการชิงจังหวะออกอาวุธนะถ้ายืนห่างๆเนี่ย แข้งเนี่ยอาจจะเป็นรองนะครับแต่ผมเชื่อว่าด้วยอาวุธมวยนะความเป็นมวยของทางด้านวุฒิไกรเนี่ยเขาจะมีการแก้มวยไทยด้วยกันคือมวยไทย พื้นเดิมมวยไทย5ยกด้วยกันถ้ามาชก ในวันเนี่ยนะเขาจะมีการ แก้เหลี่ยมแก้ทรงกันได้นะไม่เหมือนกับมวยสไตล์ผสมผสานแบบฝรั่งแล้วมาชกกับมวยไทยพื้นเดิมเนี่ยมันแก้ทรงกันลำบากนะครับแต่ถ้าเป็นมวยไทยพื้นเดิมด้วยกันมามันแก้ทรงกันได้และความครบเครื่องของวุฒิไกรเนี่ยผมมองว่าเขาแก้ทรงเด็ดดวงเล็กได้อะคือถ้าประชิดตัวเนี่ยดีกว่าทุกอย่างเลยแหละ นะครับ ถ้าขยับสมมุติระยะแข้งเนี่ย เราขยับเข้าไปก้าวหนึ่งเนี่ยทุกอย่างของวุฒิไกรจะดีกว่าเด็ดดวงเล็กทั้งหมด นะครับฉะนั้นวันนี้ผมว่ารูปมวยอะไรทุกอย่างเนี่ย ยังมองว่าเด็ดดวงเล็กเนี่ยยังสู้วุฒิไกรไม่ได้นะ แต่ว่าเด็ดดวงเล็กจะมีดีกว่าอะไรผมว่าเด็ดดวงเล็กมีความเร็วที่มากกว่าวุฒิไกรอยู่กิ๊กหนึ่งครึ่งกิ๊กแล้วกันอะไม่ถึงกับกิ๊กหรอกนะครับมีครึ่งกิ๊กกิ๊กหนึ่งนะแล้วก็มีความคุ้นชินกับรายการที่มากกว่าเพราะเขาชกมา10ไฟต์แล้ว นะครับคือสไตล์การฟิตซ้อมของเขาเนี่ย มันเป็นการเน้นรายการวันเลย นะส่วนทางด้านวุฒิไกรเนี่ยต้องบอกว่า เขาอยู่ในช่วงที่เพิ่งกำลังจะกลับมานะคือวุฒิไกรเนี่ยเขาหายไปนะครับก่อนที่เขาจะมาวันเนี่ยนะเขาหายไปช่วงระยะหนึ่ง หายไปนานเลยแหละแล้วก็กลับมาหายใจหายคอในมวยไทย5ยกแค่3ไฟต์เอาไม่ถึง3ไฟต์ด้วย เอาแค่2ไฟต์แล้วกันนะครับเพราะว่ามารู้สึกว่าจะมาโผล่ใน RWS ไฟต์หนึ่งเป็น3ยกนวมใหญ่นะครับในมวยไทย5ยกเนี่ยรู้สึกว่าจะมา2ไฟต์ก็ชนะทั้ง2ไฟต์แหละแต่ว่ายังเจอมวยเบอร์ที่ เหมาะกับการเพิ่งกลับมานะยังไม่แข็งมากนะครับแล้วก็มาในรายการ RWS ซึ่งเป็นนวมเล็กนวมใหญ่3ยกนะครับหลังจากนั้นมาก็มาชกวันอีก3ไฟต์เท่ากับว่าที่หยุดไปเขาหายใจหายคอได้แค่6ไฟต์เท่านั้น นะไม่เหมือนเด็ดดวงเล็กที่ชกมาตลอด นะชกมาโดยตลอดเลย10ไฟต์เนี่ยฉะนั้นเนี่ยท้ายๆเนี่ยถ้ามีการบี้การชนจริงๆถ้าเด็ดดวงเล็กซ้อมมาดีจริงๆเนี่ยวันนี้สภาพร่างกายยังไงก็ดีกว่านะครับจะมีดีกว่าตรงนี้นะแต่อย่างเงี้ยคู่เนี้ย เราลองมองเปรียบเทียบกันนะถ้าเป็นใน5ยกคู่นี้ขึ้นใน5ยกณเวลานี้นะ ชั่วโมงเนี้ย วุฒิไกรต้องต่อมี 5-3 อย่างต่ำอ่ะเอา 5-3 จนถึง 2-1 อย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็นในมวยไทย5ยกนะมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าถ้าเป็นการแก้เกมแก้เหลี่ยมเพราะว่ามวยไทย5ยกเนี่ยเขาจะต่อยกันที่เหลี่ยมมวยไทยต่อยกันที่ความเป็นมวยไทยต่อยกันที่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยความรุนแรงเนี่ยมาเป็นอันดับ2นะ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยมาเป็นอันดับแรกแต่ว่ามันเป็นผลพวงไง นะครับคือถ้าออกสวยมันต้องจะแจ้ง นะครับมันต้องจะแจ้งนะฉะนั้นเนี่ย ผลพวงความรุนแรงเนี่ยมันจะมาเป็นอันดับ2ในรูปแบบของมวย5ยกนะครับแต่ในมวยวันเนี่ยความรุนแรงมาอันดับ1นะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการแก้เหลี่ยมแก้ทรงในรูปแบบมวยไทยเนี่ยผมมองว่าวุฒิไกรไม่แพ้วันนี้นะครับแต่ว่า เนื่องด้วยว่า ส่วนตัวผมเนี่ยเดาเลทไว้แค่ .7 .8 อาจจะถึง .6 เพราะว่า เด็ดดวงเล็กเนี่ยเขาชกมานานมากกว่า นะเขาชกมาสม่ำเสมอในรายการมากกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยเลทเนี่ยผมมองว่ามันคงไม่ปล่อยให้มวยที่เพิ่งชกในรายการวันแค่3ไฟหนีไปลึกอะนะครับฉะนั้นเลทผมก็เลยมองว่า.6 คือเต็มที่แล้วกัน.7 .8 ไม่น่าจะตื้นกว่า.8 อย่างนี้ดีกว่านะครับผมมองว่าเลทเนี้ยผมฟันธงไปวุฒิไกรนะครับ.6 ก็ยังเป็นวุฒิไกรอยู่นะ ผมมองว่า.6 เนี่ยไม่ใช่เลทที่แพงเกินไปนะครับเอามาเข้าสเต็ปเนี่ยได้นะเห็นผลนะเอางี้ดีกว่านะครับ ชอบไปทางวุฒิไกร ว.จักรวุฒินะครับ จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะครับวันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆผมจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับส่วนใครอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนนะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ